สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ขนาดเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ ไปชมรายละเอียดที่ดินกันค่ะ พิกัดแปลงอยู่ที่คลองบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขนาดเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ปัจจุบันที่ดินถมแล้วค่ะ ความกว้าง ยี่สิบ เมตร ความลึก สี่สิบ เมตรนะคะ ราคาขายทั้งแปลง สามล้านสามแสนบาทนะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ค่ะ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ สามเฟส ประปาท่อระบายน้ำพร้อมค่ะ ถนนผ่านหน้าแปลงความกว้าง หก เมตรนะคะ บริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินนี้จะมีในส่วนของบ้านพักอาศัย แล้วก็ในส่วนของโกดังเก็บของนะคะ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นผังสีม่วงด้วยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้าน สร้างโกดัง หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ
ท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ห้า สอง สี่ สอง สอง และ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า สอง สอง หก ได้นะคะ